เอาละครับทุกก่อนอื่นเลยก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับ เอฟ ซี ของพี่ยามทุกคนนะครับพี่ยามทศกัณฐ์นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่จังหวัดเทพอาร์เมอร์นะครับวันนี้ก็ เดี๋ยวพาไปทัวร์กันนะครับว่าเกม MU Ascension เนี่ยปัจจุบันล่าสุดเนี่ยมันยังคงน่าเล่นอยู่ไหมนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าพี่เนี่ยเคยเล่นมาแล้วหนึ่งครั้งนะครับสำหรับคนที่ติดตามอยู่นะก็จะเห็นว่าพี่ทศเนี่ยนะครับก็ได้เล่นอยู่เซิร์ฟแปดนะครับแล้วก็รวมกับหนึ่ง สอง สาม สี่ถึงแปดนะครับ อ่าล่าสุดน่าจะไปรวมหนึ่ง สอง สาม สี่แหละนะครับตอนแรกมันรวมห้า หก เจ็ด แปดนะครับตอนนี้ก็น่าจะไปรวมกันแล้วนะครับ แล้วก็ห่างหายไปนะครับร่วมสามเดือนนะครับแล้วก็กลับมาใหม่นะครับก็ ต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับว่าเกมเนี่ยมัน น่าเล่นอยู่ไหมเดี๋ยวพาไปทัวร์เดี๋ยวพาไปชมดีกว่านะครับ ก่อนอื่นเลยตอนเนี้ยตอนที่พี่จะ off off ไปเลยออฟไลน์คือยาวเลยนะครับเป็นเดือนเดือนครึ่งเลยนะครับก็ไม่ได้แตะเลยแม้แต่กระทั่งรายวันนะครับก็ไม่ได้เติมเลยนะครับเลเวลนะครับตกอันดับแล้วก็โดนเตะออกพันเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวพาไปชมว่ามันยังน่าเล่นอยู่ไหมสำหรับคนที่คิดจะเข้ามานะปัจจุบันตอนนี้นะครับ ตอนนี้ก็คือตอนที่พี่อยู่อ่ะมันยังไม่มีอ่าเซิร์ฟเวอร์เกี่ยวกับการมีเซิร์ฟข้ามนะครับแต่ปัจจุบันตอนเนี้ย เซิร์ฟข้ามมาแล้วนะครับ เออเดี๋ยวพี่พาไปดูเซิร์ฟข้ามกันทุกคน ตอนนี้คือเซิร์ฟข้ามมาแล้วนะครับ อ่านะครับอาณาจักรเทพเข้าไปนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาอาณาจักรเทพนะครับเดี๋ยวพาเดินดูนะครับตอนนี้ตามท้องตลาดเนี่ยมันมีของขายเยอะไหมนะครับแล้วก็มีผู้เล่นเยอะหรือเปล่านะครับเรามาดูกันนะ ตอนนี้ของขายนะครับผมต้องบอกว่าคนน้อยนะ ตามที่ผมเล่นอยู่เซิร์ฟแปดสมัยก่อนเนี่ยที่ยืนตรงเนี้ยแทบไม่มีที่ขายของเลยนะครับ จะต้องให้ผู้เล่นเนี่ยเด้งออกไปก่อนหมดเวลาไปก่อนนะครับจึงจะสามารถลงขายของได้นะครับดูดินะครับ คนขายน้อยมากนะครับตอนนี้ก็คือบอกบอกเลยว่าแย่จัดนะครับเซิร์ฟที่เล่นอยู่ตอนนี้ปัจจุบันที่ทำคลิปให้ดูเนี่ยก็คือสามหนึ่งหกนะครับตามหัวตัวละครเลยนะครับหน้าชื่อนะครับ น่าจะรวมกับสามหนึ่งห้าปะสามหนึ่งห้า สามหนึ่งหกปะประมาณนี้แหละนะครับ สามหนึ่งห้า สามหนึ่งหก สามหนึ่งสองถึงสามหนึ่งหกหรือเปล่านะถ้าพี่จำไม่ผิดนะครับ โอ้ชุดคนนี้เรื่องแสงจัดเลยนะครับเอาเรื่องนะครับ อ่ะแล้วก็ดูท้องตลาดดีทุกคนนะครับผมถ้าแบบเนี้ยคือมันมีคนขายอยู่นะครับแต่ว่าถามว่ามันเงียบไหมมันเงียบมากนะ เพราะปกติที่ผมเล่นนะครับเซิร์ฟแปดนะครับลองไปดูคลิปเก่าๆผมได้นะครับคนยืนเต็มตลาดเลยนะครับตอนนี้คือน้อยมากนะครับ แล้วก็ monster ถามว่ามีเกิดไหมก็มีเกิดทันบ้างนะครับแต่ว่าถ้าเป็นเซิร์ฟนั้นนะก็คือ monster แทบเกิดไม่ทันเลยนะครับ เดี๋ยวพี่ปิดหัวก่อนนะครับ อ่ะเดี๋ยววันนี้พาไปทัวร์นะครับ ลองดูบอสก่อนแต่ไม่ได้ตีบอสตายเดี๋ยวนะแค่แบบไปทัวร์ว่ามีคนตีไหมนะครับลองดูความเคลื่อนไหวของ Server นะครับว่ามันน่าเล่นไหม อ่าอันนี้ก็ยังมีคนตีบอสนะครับปกติเลยนะครับโอเคนะครับ อันนี้มีคนตีบอสปกตินะครับแล้วก็มีพันต่างๆเนาะ อ่ะบอสหายไปแล้วนะครับตาม minimap นะครับที่เราเปิดดูนะครับ ตอนนี้แบบเอ้ยไม่ใช่ map <laughs> บอสนะครับไม่ใช่ map ดินะครับเออบอสมันตายไปแล้วนะครับแล้วก็ตัว ฝั่งนี้มีคนตีอยู่ตัวล่างไม่แน่ใจว่าจะมีคนตีหรือเปล่านะครับ แต่คิดว่ามันน่าจะมีคนตีอยู่แหละนะครับ นี่บอสเกิดเต็มเลยทุกคนนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างช้านะเราไปดูบอสตัวนี้ก่อนตัวใกล้เราเนี่ยมันจะมีคนยืนเฝ้าไหมนะครับแต่ถ้ามันมีคนล่าจริงๆอ่ะพอเวลามันใกล้เกิดอ่ะมันจะมีคนยืนรอเลยนะครับแปลว่าความเคลื่อนไหวของเซิร์ฟมันก็ยังพอเล่นได้ นะครับ อ่ะตัวนี้มีบอสหนึ่งตัวนะครับอ่ะ รู้สึกว่ายังไม่มีใครมานะครับก็ น่าจะ เกิดเร็วอยู่นะก็คือเกิดเยอะนะครับ บอสเกิดเยอะเลยนะครับ บอสสามห้าศูนย์ อ่ะอ่ะมีคนมาแล้วอ่ะให้เขาตีไปนะครับตีเลยตีเลย อ่ะโอเค นะครับก็ ถือว่ายังมีคนตีอยู่นะก็ยังมีคนล่าบอสล่าอยู่แหละทุกคนนะครับแต่ว่า มันอาจจะไม่ได้ล่าเป็นแก๊งขนาดนั้นแล้วก็ไม่ได้ล่าเป็นกลุ่มก้อนนะครับ เออแต่ความรู้สึกนะครับเซิร์ฟเวอร์เนี่ยต้องบอกว่ากระตุกนะ เครื่องเริ่มร้อนเริ่มกระตุกแล้วนะครับพอดีไม่ได้เล่นในห้องแอร์ด้วยนะครับแล้วเวลามันไปเจอเอฟเฟกต์เยอะๆหรือว่าเจอผู้เล่นเยอะๆเนี่ยมันจะเริ่มมีอาการเนี่ยลองดูมาเซิร์ฟนี้นะครับ ลื่นขึ้นนะครับแต่ว่าไปเซิร์ฟเมื่อกี้คือกระตุกนะครับ อันต้องบอกแบบนี้ว่าความเคลื่อนไหวของเซิร์ฟข้ามเนี่ยนะครับก็รู้สึกว่า ก็พอเล่นได้ทุกคนนะครับแต่ไม่ได้ถึงกับดีมากนะครับแล้วก็ ในเซิร์ฟเวอร์ของตัวเองเนี่ยนะครับในแชทโลกเนี่ย แทบไม่มีใครคุยกันเลยนะลองดูดิเงียบเลยนะครับใกล้เคียงไม่มีต่างๆนะครับในการข้าม ข้ามน่าจะพอมีอยู่แหละนะครับแต่ว่า ในเซิร์ฟโลกนะครับพันธมิตรเอ่ยเซิร์ฟข้ามเอ่ยตอนเนี้ยคือเข้าเกมมาแล้วมันเงียบเนาะไอ้พันธมิตรมันไม่มีมันไม่แปลกหรอกนะครับผมไม่ได้มีพันนะครับใกล้เคียงกับโลกเนี่ยมันควรจะมีนะครับ ที่คนเขาคุยกันอยู่อะไรประมาณเนี้ยนะครับแต่ว่าผมมีพันมันอาจจะไม่มีแชทอันเนี้ยเรื่องปกติเนี่ยแต่แชทโลกอ่ะควรจะมีบ้างนะครับตอนนี้คือยืนนิ่งกันหมดเลยนะครับ แล้วก็บางตัวเนี่ยอาจจะเป็นบอทด้วยซ้ำนะครับแล็กนาล็อกเนี่ยคือบอทเลยชื่อแปลกๆแบบเนี้ยนะครับเนี่ยบอทเลยนะครับ ต้องสรุปแบบนี้เลยนะครับว่าคนเนี่ยค่อนข้างน้อยลงไปมากๆแล้วนะครับเพราะว่าด้วยเหตุผลการเติมเกมค่อนข้างเยอะด้วยนะครับด้วยเหตุผลนะครับในการตาม
สำหรับเพื่อนคนไหนนะครับที่สนใจเติมเกมนะครับ Strike World อาร์ พี จี หรือเกมอื่นอีกมากมายนะครับวันนี้ขอเสนอเพจนะครับ Elastic Shop นะครับเป็นผู้ให้บริการเติมเกม มีผู้ใช้งานมากกว่า หมื่น ไอ ดี แล้วนะครับทุกคนนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลย มีแอดมินนะครับคอย support อยู่เบื้องหลังนะครับก่อนเติมสามารถสอบถามแอดมินได้ก่อนนะครับว่าจะเติมจำนวนยอดเท่าไหร่นะครับตรงนี้มีบริการให้นะครับที่สำคัญนะครับเติมถูกกว่าระบบเกมอย่างแน่นอนนะครับคนไหนที่สนใจเติมเกมนะครับอย่าลืม Elastic Shop นะครับ
ละครเพื่อนไม่ทันแล้วเล่นไม่ได้ด้วยเอ่ยนะครับแล้วก็การ มีเซิร์ฟข้ามนะครับเราสู้ไม่ได้ด้วยเอ่ยนะครับอะไรประมาณนี้นะครับสายฟรีต่างๆก็หายตัวไปนะครับแล้วก็จะมีแค่สายเติมหนักๆที่กลับตัวไม่ได้แล้วนะครับที่ยังอยู่นะครับคนที่กลับตัวได้ก็จะออกไปนะครับอ่าเริ่มมีแชทมาแล้วนะครับโอเค นะครับแล้วก็ต้องบอกแบบนี้เลยคนอาจจะรอเกมใหม่ด้วยนะครับ เอ็ม ยู New Dawn นะครับที่จะออกตัวมาที่ยี่สิบแปดนี้นะครับทุกคนก็ไปรอเอานะครับ test เล่นได้นะครับว่าถูกใจหรือเปล่าถูกใจไปต่อไม่ถูกใจก็หวนกลับคืนถอนตัวก่อนที่เราจะเติมไปเยอะแล้วกันนะครับ สำหรับพี่อาร์มเองเลยก็จะประเมินดีๆก่อนว่ามันจะน่าเติมหรือเปล่าถ้าเติมแล้วคนดูเยอะกระแสดีมีเงิน support เยอะนะครับมีเงินไหลกลับมาค่อนข้างเยอะอันนี้พี่อาร์มก็เติมเหมือนเป็นแสนเหมือน เอ็ม ยู Ascension เหมือนเดิมนะครับ แต่ถ้าแบบเติมไปแล้วรู้สึกว่าคอนเทนต์เอยอะไรเอยมันรู้สึกว่าแย่จะจัดเลยนะครับได้เงินกลับมาคืนทำคลิปให้ผู้ชมดูแล้วแบบว่า ไม่คุ้มอันนี้ก็ขอสงวนสิทธิ์เติมน้อยแล้วกันนะครับแต่ถ้าเติมให้เพื่อนๆได้ดูเป็นแนวทางเป็น guideline ให้ดูแล้ว ยอดวิวเยอะนะครับได้เงินจาก YouTube เยอะได้เงินจากสปอนเยอะนะครับก็จะเอาตังค์พวกนั้นแหละนะครับวนกลับมาเติมให้นะครับแต่ว่าถ้ามันได้น้อยก็อาจจะเติมน้อยตามงบที่มันมีนะครับ อาจจะ สามหมื่น สี่หมื่น ไปนะครับแต่ถ้ามีเยอะก็อาจจะแสนบวกนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับวันนี้พาไปทัวร์เซิร์ฟข้ามแล้วนะครับไม่มีอะไรเลยแย่จัดนะครับผู้คนในเซิร์ฟเวอร์ที่คุยกันเงียบมากนะครับ ใกล้เคียงไม่มีเลยนะครับบอกเลยว่าเซิร์ฟตอนนี้ เอ็ม ยู Ascension แทบ <laughs> ต้องบอกว่าล่มสลายเลยนะครับแทบย่อยยับนะครับอาจจะไปรอเกมตัวใหม่ด้วยแหละนะครับเพราะว่าเกมนี้ก็เปิดตัวมาร่วมปีแล้วนะครับก็ค่อนข้างนานมากๆนะครับสำหรับเกมสไตล์ MMORPG นะครับแต่เกมอื่นนานกว่านี้ก็มีนะแต่ว่าอันนี้ก็คือมันเป็นสไตล์แบบพอเราเติมเงินเสร็จปั๊บทุกคนครับแล้วก็กิจตันไม่มีกิจต่อเกมก็ปิดตัวเปิดเซิร์ฟใหม่อะไรประมาณนั้นนะครับก็เป็นสไตล์เกมเหล่านี้อยู่แล้วนะครับคนไหนที่เติมน้อยก็รอดตัวไปคนไหนที่เติมเยอะก็ ซีฟู้ดนะครับ <laughs> ทางระบบเกมบอกเลยว่าซีฟู้ดนะครับอร่อยมากนะครับเออกี่แสนกี่ล้านวันที่เติมไปนะครับเออนะครับอ่ะตอนคลิปนี้พี่อาร์มก็พาไปทัวร์เซิร์ฟเพียงเท่านี้นะครับตอนนี้ก็เซิร์ฟโลกไม่มีอะไรแล้วนะครับ เซิร์ฟที่อยู่ปัจจุบันไม่มีอะไรแล้วนะครับเซิร์ฟข้ามยังเงียบอยู่มีคนตีบอสไม่กี่คนเองนะครับโคตรเหงานะครับอ่ะแล้วก็ไม่มีปากเสียงกันด่ากันนู่นนี่นั่นนะครับแต่อาจจะเป็นช่วงเวลาบ่ายสองด้วยหรือเปล่านะครับดูมุมล่างนะครับเออคนก็อาจจะไปทำงานปกติอาจจะมาดึกๆไหมนะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นส่วนนะครับแต่ว่าถ้าคนมันเยอะจริงๆอ่ะเวลาไหนแม่งก็เยอะนะครับต้องบอกแบบนี้ตามที่ประสบการณ์ที่เล่นนะครับแล้วมีด่ากันตลอดเวลาเซิร์ฟโลกแม่งแชทตลอดเลยอะไรประมาณนั้นนะครับ ต้องบอกว่าสรุปว่างี้เงียบ ต้องบอกมันเงียบจริงๆนะครับคนไหนที่เล่นมาก่อนอ่าเซิร์ฟต้นๆนะครับเรามาเจอพี่ลงคลิปนี้ คนที่เล่นเซิร์ฟต้นจะบอกว่าไอ้เซิร์ฟใหม่ๆเนี่ยณปัจจุบันตอนเนี้ยโคตรเงียบนะครับเพราะว่าเซิร์ฟที่สุลต่านหรือว่าคนที่เล่นก่อนๆเนี่ยบอกเลยว่าคนมันเยอะแยะมากเลยครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้ากับเกม เอ็ม ยู New Dawn นะทุกคนบ๊ายบาย